นะครับ เราจะได้ร่วมกันถ่ายภาพในชุดคุยนะฮะพร้อมใบประกาศนะครับ แล้วก็นะครับจะมีบทสัมภาษณ์นะฮะบทสัมภาษณ์เพื่อที่เราจะได้นำผลงานต่างๆนะครับประกอบในส่วนของการประกวดพรรณาภิบาล
จบแล้วจ้า
และก็ถือว่าเป็นสื่อประชาสัมพันธ์ให้กับพวกเราชาวเทศบาลตำบลโคกสำราญเลยนะครับ
โอ้โทษโทษโทษจ้าโทษจ้าโทษโทษจ้าโทษโทษ
อันนี้ก็ได้นี่อันนี้
ฮะ
ได้บรรยากาศที่เรา โอ้เป็นแต่ผู้สวยๆนะครับ
ถ่ายน้ำแน่ถ่ายน้ำแน่
ให้
ให้ท้ายคณะก้อนก็ได้คณะ
โอ้ สวยงามสวยงาม สวยงามจริงๆนักเรียน ขวบมาพี่
ถ่ายวิดีโอติ ถ่ายเจ้าของบ่ล่ะ
แม่น ของพายบ่ได้วิดีโอ
โอ้ย เออแต่คนอื่น
ถ่ายได้แต่คนอื่น ถ่ายแต่คนอื่นคน
ใส่ละยายหอมเฮาอยู่ใส่ละบ่ช่วย
แต่เจ้าว่าข่อยลืมเห็นให้เราไปนั่งตั้งหน้า เดี๋ยวแนมกัน